จากต้นชมพู่กลายเป็นต้นถุงพลาสติก เบิ่งค่ะ สวัสดีจ้า ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่สวนตาย้อจ้า มื้อนี้เอ็มสิพาเพื่อนๆมาต่อจากคลิปที่แล้วค่ะห่อบักชมพู่ค่ะ เพราะว่า ทิมไปตั้งหลายมื้อว่าจะมาห่อมื้อนั่นกะบ่ได้มาค่ะ และที่นี่เพื่อนๆเอ็มสิเพื่อนๆเบิ่งค่ะว่า หลังจากที่เฮาห่อไปแล้วแล้วก็ปาไว้ซุมที่เหลือเป็นแบบใดไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้า ห่อบ่ทันค่ะ แต่ว่ามื้อนี้จั่งใดก็ต้องเสร็จ เพื่อนๆเบิ่งมีแต่ถุงพลาสติกเต็มนึงค่ะ นั่นคือรอบที่แล้วคลิปที่แล้วเอ็มห่อไว้ เพื่อนๆเบิ่งจ้า มื้อนี้ต้องรีบห่อเพราะว่าคันซั้นสิเลยขวบ เนี่ย เบิ่ง รอบที่แล้วเอ็มห่อ ตารางงา บางอันพ่วงกระแดงแล้วเด้ค่ะ เริ่มออกสีชมพูเนี่ยแล้ว นี่ค่ะคือจังซี่แล้วนี่ เห็นบ่ ออกสีชมพูแล้วค่ะ นี่เห็นบ่ คลิปที่แล้วเอ็มห่อไว้ค่ะ เริ่มออกสีชมพูแล้ว เปลี่ยนสีแล้ว ถ้าเกิดว่ามื้อนี้ห่อมาแล้วนี่ รอบหน้ามานี่แดงหมดต้นเด้อค่ะเพื่อนๆ ดูข้างเทิงพุ่น เอ็มห่อบ่ถึง นี่จังซี่ล่ะค่ะนี่ แบบนี้คือห่อบ่ทัน <laughs> จ้ะ ต้องรีบห่อคันซั้นเดี๋ยวหน่วยมันสิเป็นนี่ค่ะ เห็นบ่มันเริ่มมีอัน แมงมาไก่แล้ว นี่ค่ะ เริ่มมีแนวมาตองแล้ว เอ็มต้องรีบห่อนี่ จริงๆซ้ำนี่เอ็มต้องเคลียร์ให้แล้วเด้อนี่ <sighs> ช่วงว่างยานี่ ฝนมาค่ะ พายุฤดูร้อน แต่กะห่อทันอยู่หน่วยบ่หล่นค่ะ เบิ่งอันนี้ หล่นหมดจังซี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะ หาลางเที่ยกะห่อไปแล้วกะ หลุดขาดก็มีลมตีค่ะ นี่จ้าเบิ่งค่ะเพื่อนๆหน่วยมัน เพื่อให้ผิวมันสวยลูกมันสวย แมงก็จะบ่กิน ไม่แง่หู ขึ้นที่สูงกันจ้าบัดนี้ หามหักเด้อ <laughs> ต้องขนาดนี้เลยบอ กระเทินกระเทินค่ะ ต้องรีบ เดี๋ยวงาผ้าหัก ช่วยเลยเด้อนี่งาหักนี่ <laughs> โอ้ย สูงกระเทินจ้าเพื่อนๆ สิใส่บันไดก็บ่ได้ เอ็มบ่ได้เอาเก้าอี้มา จริงๆก็ใส่ตั้งได้อยู่ เอ็มลืมเก้าอี้ พวกกันต้นบักส้มผู้กัน เบิ่งในเด้อจ้าเพื่อนๆหับเอาในเด้อ <laughs> เพื่อนๆเบิ่งจ้ามันมากินอีกแล้วหักอีก ฝน ลมผ่านมา2-3มื้อว่าหั่นแมง หัวโปกแมงกอก มันชอบมาขโมยกินงาบักชมพู่เอ็ม งามัน บ่ใหญ่ ต้นมันยังบ่ใหญ่ เอ็มกะ บ่กล้า ขึ้นสูง ขนาดบ่กล้าขึ้นสูงเลยนี่ มันสิเหยียบงาเลยดีอันนี้ยันงามันไผ่หัก อวยไปทางไหนก็อวยเด้อ นี่ละค่ะ ลมแฮงคัก มื้อวานนี่แฮงคักแน่ ดีแต่มันบ่จม ต้นหมากชมพู่ไป หน่วยบ่หล่นก็ถือว่าโอเคอะ โอ้ย มดกัด ดีแต่บ่มีมดแดง <laughs> ถ้ามีมดแดงนี่เอฟแย่เลยเด้อนี่ ขึ้นบ่ได้เลย เรียบร้อยแล้วจ้าเพื่อนๆ ด้วยความทุลักทุเลค่ะ บ่หมด แต่กะเกือบหมด เหลือเป็นบางส่วน จั่งซี้ล่ะ เอ็มเฮ็ดหักตั้งหลายง่าค่ะ เพราะว่าง่ามันเปราะ เสียเพื่อนๆ เบิ่ง เบิ่งค่ะ เฮ็ดหัก เอ็มเสียเพื่อนๆ เบิ่งค่ะ ใกล้ๆ ค่ะ จากต้นชมพู่กลายเป็นต้นถุงพลาสติก เบิ่งค่ะ หลังจากนี้ไปเฮาก็สิคอยมาเบิ่งทุกๆ อาทิตย์ค่ะเพื่อนๆ คอยมาส่องเบิ่งว่ามันจะมีหน่วยที่บ่สมบูรณ์หล่นลงหลายปานใดค่ะ จะเหลือหน่วยสมบูรณ์หลายปานใดค่ะ เฮาต้องมาคอยเบิ่งจ้า เดี๋ยวเอ็มก็สิมาถ่ายคลิปอัปเดตให้เพื่อนๆ เบิ่งตลอด จนกว่าว่าเฮาสิได้เก็บผลผลิต ว่าปีนี้เฮาจะได้ผลผลิตหลายส่ำใดเด้อจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้สวนตาย้อแหน่เด้อจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย